สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Changgrean channel นะ วันนี้เราจะมาวาดไอ้ตุ๊กตาแปลกประหลาดที่อยู่ใน Squid Game ที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะ เออ ตุ๊กตาไอ้นั่นน่ะ ที่มันจะพูดว่าอาโกมีเกียวสุนิลานั่นน่ะ ก็น่าจะรู้กัดก็น่าจะรู้กัด น่าจะรู้จักกันใช่ไหมล่ะ นะ เพราะถ้าใครดูคลิปช่องฉันก็น่าจะเห็นคลิปหนึ่งที่เป็น Squid Game อยู่ก็น่าจะเห็นแหละว่าหน้าตาเป็นประมาณนั้น
เอาเก็บหมูมาใส่ตู้เย็นแล้วหมามาใส่ตู้เย็น
ก็ผมก็ ก็ผมก็จะมาวาดมันนะครับ อ่า โอเค มาเริ่มกันเลย อันแรกก็วาดต้นไม้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้จะวาดอะไรละ เอ้ย
เต็มแล้วก้าของแม่
มันรู้อยู่ว่าจะวาดจะวาดอะไร ก็รู้อยู่ว่าจะวาดอะไร แต่ก็วาดต้นไม้ก่อนละกัน
นี่เหรอ
คุยคนเดียว แล้วก็นี่ เอา
แต่ที่เก็ตของสังคมจะแต่กะว่าบลาบะ บัญชีบัญชี
อู้ เออ แล้วก็วาดสีฟ้าฟ้าพื้นหลังนะครับ นี่ วาดแบบ speed paint เลย นี่นี่นี่แล้วก็วาดบ้านไม่ใช่วาดบ้าน นี่วาดบ้าน ก็ฝีมือผมว่าไม่ได้ดีอะไรมากนะ ก็แค่อยากวาดให้ทุกคนดูเป็นแนวทางว่าจะวาดยังไง คือบางคนอะวาดไม่เป็น แล้วก็อาจจะมีคนถามว่า เอ้าทำไมคลิปไอ้ไฟเดนนะฟังกินนั้นอะมันดูรูปได้แล้วนี้ไม่ดูรูป อ๋อผมเพิ่งได้คอมมาใหม่ไง เออตอนนั้นไม่มีคอมใช่ไหม เออตอนนี้ได้คอมมาละ แล้วก็ตอนคลิป werewolf นั่นน่ะผมก็เปิดเพลงได้ ผมจะคอมเปิดเนี่ยแหละ โอเค นะตอนนี้ก็ได้ background ก็ได้ใกล้จะเสร็จละเหลือแค่ลงสี นะครับ ก็ให้มันเหมือนสีต้นข้าวหน่อยนะ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ แล้วก็แบบนี้ บ้าน บ้านแดง ตรงนี้ก็น่าจะไม่เหมือน ไม่รู้จะสีอะไรดี นะฮะ ก็ขอเริ่มต้นการ speed paint เลยละกัน ฟิว โอเคก็เสร็จไปกันแล้วนะครับสำหรับ background ใช่ไหมอืม อ่ะต่อไปก็วาดตุ๊กตา เดี๋ยวซ่อน background ก่อน ตุ๊กตาโอ้ ลืมเปลี่ยนสี ตุ๊กตาก็โกมีเกียวสุนิลา ประมาณนี้ นี่ <laughs> นิ้วหาย อ่ะ เติมให้ <laughs> โอ้ย ก็ เออเหอ แล้วก็แขนนะคะว่าแขนมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ อ่า แล้วก็หัวก็เปลี่ยน layer แล้วกันนะ ถ้าถึง เอ เดี๋ยวขอดูรูป เออ หารูปรองเท้ามันก็รูปรองเท้าเป็นสีอะไรวะ รูปรองเท้าเป็นสีแล้ววะ เออ นี่สีดำ สีดำ สีดำแบบนี้ สีดำแบบนี้ สีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็วาดอาหารด้วยแล้วกัน แถมให้ ทหาร อืม เดี๋ยวค่อยวาดหน้ามัน โอเค แล้วก็ลงสี น่าจะเป็นสีส้ม สีเหลือง สีเนื้อ นี่ ทหารก็สีแดง ดำ แดง ดำ ขาว อันนี้เอาเป็นนี้ สีนี้ เออ โอเค เสร็จละ เออ รองเท้า รองเท้า ไหนลอง เออ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับ อืม ตัวใหญ่เกิน ประมาณนี้ เออ ประมาณนี้แหละ จากนั้นก็วาดหัว layer สุดท้าย แต่หัวขอวาดแยกมันอยู่ตรงนี้แล้วกัน อืม มีอาโก มีเกียวสือเนล่ะ ถ้าใครมีคำถามก็ถามใต้คอมเมนต์ได้เลย ผมก็จะตอบนะครับนะ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดแบบนี้แหละ โอ้โห ขัดเท้าแป๊บนึงเกาเท้าก่อน เออ เล ก็มีสีรบ <laughs> ก็มีเสียงรบกวนทุกคลิปนะครับ ใครมาดูช่องผมนะไม่ต้องแปลกใจ นี่หน้าตาประมาณนี้ อืม <laughs> หน้าตาประมาณนี้นะฮะ โอ้ไม่น่าเกลียดครับ แค้นไง เล่น Squid Game แพ้ หน้าตาแบบนี้เลย โอ้ย โบเป็นสีอะไรนั่นน่าจะสีนี้มั้ง ไม่รู้แหละ เอาให้มันน่าเกลียดไปก่อน นี่ฮะ เสร็จละ <laughs> มันไม่มีคอ <laughs> ไอ้ตุ๊กตานี่มันมีคอด้วยใช่ไหมนึกว่าไม่มี อืม เสร็จละ <laughs> นี่เสร็จละ ตุ๊กตา Squid Game ที่ไม่เต็มที่สุดในโลก อืมแต่เอาขยายหัวมันนิดนึงนะฮะ หัวมันโต เออ แต่มันก็ดูเล็กๆแปลกๆ เอาประมาณนี้ นี่ก็ดูเล็ก เออ ประมาณนี้แหละ นะครับน่าแล้วก็ สควิด เออ ไม่ใช่ Squid game เออ A E I O U นี่เสร็จแล้วสำหรับ Squid Game ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย See you.